สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า มากินข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวแลงข้าวดึกนำกัน ลม กว่าสิได้ จักสิได้จักนาทีก็บ่รู้เด้อ กินพอได้กินยา ไป ข้าวเหนียวพู้นเด้ ตำบักหุ่ง อ่อมผัก เยสสิว่าอ่อมปลาก็คือเก่าเถาะ อ่อมผักซะ ไปมันสิคลายเครื่องแล้วพี่น้องจ๋า ไป เดี๋ยวลมสิพัด ต้องลมแฮงกำลังแฮง ทึกจักสิฝนจักสิลม ตายอีกแล้วข่อยก็ฟื้นได้สองมื้อ <laughs> ไป ผักแม็ก ลูก อย่าล้มเด้อ ลมเข้ามื้อนี้ หยุดได้สองมื้อพี่น้อง ลม ทั้งลมทั้งฝน จักฝนอยู่ทางไหน ยอดชมพู่ ดอกกระถิน ยอดแค ยังบ่ได้ มารอบนี้จักสิเป็นแนวใด <laughs> เอา ย่านกล้องมันล้ม <laughs> ย่านโทรศัพท์ล้ม เอากันนะ กดกันละ ขอเมนูผักๆ เด้อพี่น้อง ไปบ่ได้ ปากไปบ่ได้ เนาะ กินแต่ผักกะง่ายอยู่นี่แหละ เอากันไปโลดสูเอ้ย เลี้ยงไว้ก็บ่ได้กินดอกพี่น้อง <laughs> บ่มีปัญญาเฮ็ดกิน แดดกำลังส่อง แดดก็สิหมด ต้นกลางมันเป็น ไม่ไหม้เลย ข้าวเหนียว ขอใส่ผักอย่างเดียวล่ะ หน้าหนาวพี่น้องมันไปบ่ได้ ร่างกายบ่ดี ตำเช้าแล้ว แลงแล้ว เที่ยงแล้ว ดึกเลย <laughs> ตำเดียวเดียว เบิ่งสภาพเลย ลมมาอีกแล้ว อ่ะ เบิ่งไปขึ้นฮอด ผู้เพิ่นดีนำก็ดีดี ห้องเมฆหน้าหนาว อย่าล้มนะ ใบชมพู่ ใบชมพู่อ่อน กินแทนผักเม็ก กินกับลาบก็แซ่บ ซอยจุก็แซ่บ ลม อ่อมผักใส่อัน ปลาส้ม ปลาส้ม ต้มปลาตอง <laughs> ใจอยากกินผัก เพราะผักน่ะนี่หน้าหนาวนี่ เขาเจ้าปลูกผักได้นะพี่น้อง งามงาม ผู้ใดปลูกก็ได้ หน้าหนาว ปลูกหยังก็งาม ผักนะ หดได้ เฮ็ดได้ เพราะมันมีน้ำหด ลมคักลมแน่เห็นบ่ ไป โอ้ย อยู่แล้ว ดึกมากก็ได้กินอันนี้ละ อันเก่านี่ละ โอ้ย เบิ่งลมนี่ล่ะ ฟังเสียงลมมาโลด มันเบาพี่น้อง เอ้า เศร้าเลยบัดนี้ ลมมากับเป่า ไอ้ปิว บ่ลงก็กินฮอดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใด เอาคลิปสั้นๆ ก็พอเนาะ ค่อยหายดีก่อน มันเซาหนาวกัน หน้าร้อนหน้าฝนค่อยสู้ตาย แต่ว่าหน้าหนาวค่อยสู้บ่ได้